สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับป้าหมอ Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ได้มาแต่งหน้ากับน้องซาร่านะครับ ก็อันดับแรกเนี่ยเราก็เช็ดทำความสะอาดใบหน้า เพื่อขจัดสิ่งสกปรกแล้วก็ลดการเกิดสิวก่อนนะครับ อ๋อลืมไปลืมให้น้องซาร่าเขาแนะนำตัวไปฟังเสียงน้องกันก่อนดีกว่านะครับ วันนี้เราลืมแนะนำนางแบบ <laughs> น้องซาร่านามสกุลอะไรนะ
เย้
โลบูโย
โรบูโยน้องแนะนำตัวหน่อยว่า เป็นแบบลูกครึ่งอะไร
ค่ะซาร่าสาริสาโลปุญโญค่ะลูกครึ่งอิตาลี
อ่า
อายุ 25 ปี
เป็นคนจังหวัดอะไรอ่ะ
เป็นคนจังหวัดเชียงใหม่
คุณพ่อหรือคุณแม่ที่เป็น
คุณพ่อเป็นอิตาลีค่ะคุณแม่คนไทย
สัญชาติอะไรนะ คุณผู้ชมก็ warm ครีมในมือนะครับ แล้วก็บำรุงก่อน การบำรุงเนี่ยจะช่วยทำให้ หน้าน้องเขาเนี่ยเครื่องสำอางติดทนนานขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นการ drain พวกน้ำเหลืองลดการบวมของใต้ตานะครับ ก็พยายามนวดให้นางแบบเนี่ยรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายที่สุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะใช้เป็น primer นะครับ เป็น Poreless Skin นะครับ ก็ทาบริเวณที่รูขุมขนกว้างนะครับ เช่นบริเวณหน้าแก้มที่จมูกที่คางเป็นต้นนะครับ แต่ว่าก็อย่าลืมล้างออกให้สะอาดด้วยนะครับ เพราะว่าพวกนี้มีส่วนผสมของซิลิโคนอาจจะทำให้อุดตันรูขุมขนทำให้เกิดสิวได้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ Foundation นะครับของ Be Genius สี 03 นะครับ Nut and Oat นะครับ ก็ warm ที่หลังมือก่อนนะครับ แล้วก็แตะบริเวณที่ใบหน้าของน้องนะครับ พอดี ปัญหาผิวน้องไม่ค่อยเยอะก็ใช้บางๆพอนะครับ หลังจากที่ใช้ฟองน้ำเกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้คอนซีลเลอร์ที่สีเข้มกว่าสีผิวน้องประมาณ 2-3 เบอร์นะครับ ลงที่บริเวณ cheekbone นะครับ ลงให้เหนือนิดนึงนะครับ ไม่นั้นแก้มมันจะดูห้อยนะครับ แล้วก็ให้มาถึงกลางตา ส่วนตรงคางแล้วก็ตรงขมับก็ใส่นิดนึงนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นทรงผมผู้หญิงเนี่ยจะให้ขมับเนี่ยนะครับ นูนแล้วก็ วนคล้ายๆเป็นวงกลมนะครับ ก็ใช้นิ้วมือนะครับในการที่จะเกลี่ยแล้วก็ warm คอนซีลเลอร์ อันนี้ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์อีกสีหนึ่งนะครับ ซึ่งจะอ่อนกว่าสีผิวน้องนะครับ เพื่อปรับให้ความสว่างใต้ดวงตานะครับ ทำให้หน้าเนี่ยมีมิติมากขึ้น ก็ทาที่ใต้ดวงตาที่สันจมูกที่หน้าผากนะครับ ที่กระจับปากแล้วก็ที่คางนะครับ แล้วก็ที่กรามด้วยนะครับ ส่วนไหนที่เราอยากจะเน้นให้มันนูนขึ้นก็ใส่ไปนะครับ มันจะช่วยให้ ติดทนนานกว่าการปัดไฮไลท์เพียงอย่างเดียวนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้รูชนะครับ หรือว่าครีมบัตเนี่ยในการแตะที่บริเวณหน้าแก้มของน้องนะครับ ก็แตะได้ทั้งที่แก้มที่ตาที่ริมฝีปากเลยนะครับ เมื่อก่อนเขาก็ใช้รูชแบบนี้แหละในการแต่งหน้านะครับ ไม่ได้มีการแยกนะครับ เราก็ใช้แบบเดียวกันเลย ที่ทาที่เปลือกตาเนี่ยมันจะทำให้เหนียวเหนียวหน่อยเนาะ เวลาเราทาอายแชโดว์อะไรก็จะติดทนนานขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ฟองน้ำนะครับ ชุบน้ำนะ หรือว่า Beauty Blender นะครับ ในเทคนิคของตัวป้องเองเนี่ยก็จะใช้เป็นสีตามที่เราจะใช้เลยเพื่อมันจะได้ไม่ปนกันนะครับ อย่างเช่นสีชมพูก็จะใช้ปัดพวก blush on นะครับ ก็แทบแทบแทบลงไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลก็จะพวก shading เสร็จแล้วก็จะเป็นเทคนิคที่เดี๋ยวนี้เขาจะนิยมกันนะครับ ก็จะเป็น brow wax นะครับ ก็จะเป็น ขี้ผึ้งนะครับ ในการใช้จัดแต่งทรงคิ้วนะครับ ก็ปัดให้ขึ้นไปให้คิ้วมันแบบเรียงเส้นแล้วก็ดูฟูนะครับ เดี๋ยวนี้เทรนด์เขาก็มาแบบนี้ ส่วนที่ ยังไม่ได้เติมเต็มของคิ้วก็ค่อยใช้ดินสอเขียนคิ้วหรือว่าสีฝุ่นเขียนคิ้วในการเติมเอานะครับ ต่อไปก็เป็นงานยากของช่างแต่งหน้าแต่ละคนนะครับ ก็จะเป็นงานเขียนคิ้วนะครับ เพราะว่าคิ้วคือมงกุฎของใบหน้าเนาะ ป้องก็จะใช้สีฝุ่นนะครับ สีกลางๆเนี่ยเกลี่ยให้มันฟุ้งๆก่อนนะครับ ก็จะไม่เน้นรายละเอียดมากนะครับ สะกิด ตามแนวขนคิ้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาตัดขอบด้วยคอนซีลเลอร์กันนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากที่จะ กันคิ้วน้องนะครับ ส่วนปลายหางคิ้วเนี่ยก็วัดจาก แนวของปีกจมูกขึ้นมายังหางตานะครับ อันนี้ก็มีการใช้คอนซีลเลอร์นะครับ สีที่อ่อนในการตัดในช่วงหางคิ้วหรือว่า brow bone นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเก็บทรงคิ้วแล้วก็มันจะทำให้ความกริบเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ ก็เป็นงานเก็บรายละเอียดทั้งบนและล่างเลยนะครับ แล้วก็ค่อยใช้แปรงเนี่ยในการ เกลี่ยให้ smooth ไม่มีขอบนะครับ ต่อไปป้องก็ใช้แป้งของโบเต้นะครับ สี 01 นะครับ เป็น pale นะครับ ก็ baking บริเวณใต้ตานะครับ ก็ตรงส่วนไหนที่เราใช้พวก ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อครีมเราก็ใช้แป้งนะครับ ในการที่จะ setting ตรงนั้นให้มันไม่เหนียวเหนอะหนะหน้าของนางแบบนะครับ แล้วก็ช่วยให้เครื่องสำอางเนี่ยติดทนนานด้วยนะครับ ตรงไหนที่เป็นไฮไลท์ก็ใช้แป้งสีอ่อน ตรงไหนที่เป็น lowlight ก็ใช้แป้งสีเข้มนะครับ อันดับต่อไปก็จะเป็นอายแชโดว์นะครับ ก็ใช้สีชมพูกะปินะครับ ในการ วาดให้มันเป็น ครึ่งพระจันทร์นะครับ แล้วก็ในการ cut crease cut เบ้าของน้องนะครับ ก็พยายามลงให้ทั่วๆเปลือกตาก่อนตรงกลางตานะครับ ให้มันเป็นสีพื้นฐานของ
คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องการใช้
การแต่งหน้าในครั้งนี้ ถ้าเกิดอายแชโดว์เนี่ยมีการ fall out มากก็ใช้
อายแชโดว์ที่มันมี fall out นะคุณผู้ชมก็ใช้แป้ง
แป้งฝุ่นหรือว่าแป้ง translucent นะครับ
เป็น translucent powder หรือ
ในการ
loose powder
bake ใต้ตาก่อนนะครับ อันนี้สามารถที่จะลงเยอะลงหนาๆได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาปัดออกทีหลัง การลงนี่ก็ต้องระวังใต้ตานิดนึงนะครับ เพราะว่าฝุ่นมันเยอะอาจจะเข้าตานางแบบทำให้ระคายเคืองได้ จากนั้นก็ใช้อายแชโดว์สีที่เข้มขึ้นนะครับ ในการลงให้ชิดโคนขนตานะครับ แล้วก็ วิง หางตาขึ้นไปนะครับ แล้วก็ ยกขึ้นมากลับขึ้นมานะครับ ตามแนว cut crease หรือว่าแนวของชั้นพับของเปลือกตานะครับ ลาก blend ลงมาถึงด้านล่างด้วยนะครับ ให้มันแบบว่าเชื่อมต่อกันอย่างแบบ smooth นะครับ มันก็จะได้ ตาที่ดู คมแล้วก็กลมโตนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ยังต้องเพิ่มในส่วนของอายไลเนอร์อีกนะครับ ในส่วนของ อายแชโดว์สีอ่อนนะครับ แล้วก็ใช้เก็บรายละเอียดใต้ท้องคิ้วนะครับ ที่เราทาคอนซีลเลอร์เมื่อกี้แหละนะครับ ก็จะช่วยทำให้ คิ้วเนี่ยเด่นชัดขึ้น แล้วก็ทาที่ตรงบริเวณหัวตาด้วยนะครับ จะทำให้หัวตา สว่างขึ้น คราวนี้เราก็ใช้ contour ที่เป็นฝุ่นนะครับ อย่าลืมเคาะเอาฝุ่นผงที่ส่วนเกินออกด้วยนะครับ แล้วก็ค่อยๆลงนะครับ เพราะว่านางแบบเราเนี่ยมีผิวที่ขาวอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมันจะกลายเป็นหน้าไหม้นะครับ แล้วก็พยายามยก cheekbone ขึ้นไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ปัดไม่ให้เกินกึ่งกลางของลูกตาดำนะครับ เดี๋ยวมันจะดูเป็นแก้มตอบนะครับ แล้วก็ตรงส่วนของคางนะครับ ก็ ลงให้มันเป็นแบบฟุ้งๆเป็นสฟูมาโต้นะครับ หรือถ้าเกิดคนเรียนศิลปะก็จะรู้ว่ามันจะขอบไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดว่าลงเฉียงตามแนวลงมาเนี่ย มันอาจจะเป็น กรามขอบที่ชัดจนเกินไปให้ปัดขึ้นอย่างนี้นะครับ ปัดขึ้นปัดขึ้นมันก็จะได้ เป็น ดูฟุ้งๆนะครับ ถ้าปัดลงแบบนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับ มันจะไม่สวยเนาะ คราวนี้เรามาไล่ดั้งกันนิดนึงนะครับ เราจะใช้สีฝุ่นที่เราเขียนคิ้วนี่แหละนะครับ สีอ่อนที่สุดเลยนะครับ ก็ลากตั้งแต่หัวคิ้วมานะครับ มาที่สันจมูกนะครับ เราอยากจะปรับรูปร่างจมูกให้เป็นแบบไหนนะครับ เป็นทรงหยดน้ำ หรือว่าตัดปีกจมูก หรือว่าทำให้มันดูเรียวเล็ก เราก็ใช้วิธีนี้นะครับ อย่างของน้องนางแบบเนี่ยจมูกเขาสวยแล้วก็เรียวเล็กอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้อง contour มากตรงจุดนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะใช้เป็นอายไลเนอร์ที่เป็นเจลหรือว่า liquid eyeliner นะครับ ลงให้ชิดโคนขนตานะครับ เพื่อ การสร้างมิติที่คมชัดขึ้นนะครับ เวลาเราถ่ายรูปในตอนกลางคืน หรือว่างาน night หรือว่าการแต่ง drag หรือว่าแต่งนางงามนะครับ ก็ต้องการเส้นตรงนี้ที่ชัดเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่าต้องระวังเลอะด้วยนะครับ ต้องรอสักพักให้มันแห้งก่อนเนาะ ก็ ลากขึ้นนะครับ เฉียงขึ้น แล้วก็ ลากลงนะครับ ให้เชื่อมต่อกับ ขอบตาล่างนะครับ ขั้นตอนนี้ก็ใช้เป็นสีฝุ่นนะครับ ในการเขียนทับเป็นเจลไลเนอร์ไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันติดทนยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อกี้มีการเลอะนิดนึงเพราะว่าเจลไลเนอร์ยังไม่แห้งดีนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ สามารถที่จะใช้คอนซีลเลอร์ในการลบได้นะครับ ส่วนขอบตาล่างก็เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ สีฝุ่นนะครับ มา blend นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไปให้หางตามันวิงขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่ป้องบอกนะครับ ก็คือใช้ คอนซีลเลอร์นะครับในการ วาดตรงส่วนที่เลอะนะครับ หรือว่าจะใช้เป็นการตัดขอบก็ได้นะครับ เพื่อที่จะลงเป็น base แล้วก็สามารถที่จะลงอายแชโดว์สีอื่นๆได้ให้มันแบบ pop up ขึ้นมาตรงกลางตานะครับ อันนี้ก็เป็นการลงอายแชโดว์แบบ liquid นะครับ อันนี้จะผสม glitter นะครับ จะทำให้หัวตาเนี่ยสว่าง พยายามใช้สีสว่างๆลงตรงหัวตาตรงนี้นะครับ มันจะได้แบบดูตาเนี่ย bright ขึ้นนะครับ ก็ดูมีน้ำมีนวลนะครับ ตรงกลางของตาเนี่ยก็ใช้เป็นอายแชโดว์แบบ liquid นะครับ ในการเติมมันจะเป็น shimmer หรือว่า glitter เม็ดใหญ่นิดนึงนะครับ เพื่อแบบสร้างประกายความวิ้งวิ้งให้กับดวงตา เสร็จแล้วเราก็ไฮไลท์น้องนะครับ ด้วยสีออก ส้มๆอิดๆนะครับ ก็ ทั้งไฮไลท์แล้วก็ contour มันจะเป็นสีอยู่ ในแบบเดียวกันนะครับ ก็ตั้งแต่กรอบหน้าไรผมลงมาจนถึงคางเลยนะครับ ก็ ลงให้มัน มีสีสัน ก็คือเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝุ่นเนี่ยนะครับ เพิ่มเติมสีสันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราลงผลิตภัณฑ์ที่เป็น ครีมแล้วนะครับ ตรงไรผมนี่ก็สำคัญนะครับ ของผู้หญิงเนี่ยจะชอบแบบให้ไรผมมัน มนๆ เดี๋ยว ตรงนี้เราจะเผื่อการทำผมแบบเป็นลอนคลื่นไว้ด้วยหน่อยนึงนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการปัดมัสคาร่าแล้วก็การติดขนตาปลอมนะครับ ปัดให้คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ กลัวโดนตาน้องเมื่อกี้ก็ให้น้องดัดขนตาเองไปแล้วนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นเรื่องการเก็บรายละเอียดแล้วนะครับ ก็จะเป็นเรื่องการแต่งเป็นอายไลเนอร์นะครับ ให้ดำคมเข้มนะครับ ทั้งบนแล้วก็ล่าง แล้วก็มีการเติมที่คิ้วนะครับ ให้ มันสีเข้มเสมอกันนะครับ หัวคิ้วอ่อนหางคิ้วเข้มนะครับ แล้วก็คิ้วเรียงเส้นอุยฟูนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็น เทรนด์ที่ได้อยู่นะใน 2021-22 นี้นะครับ คราวนี้ก็ทาลิปให้น้องนะครับ ก็จะเป็นลิปของศศิเบอร์ 105 นะครับ น้องเขาก็จะมีความ ใสๆอ่อนเยาว์อ่อนวัยนะครับ ก็เลยใช้ลิปสีชมพูออกนมเย็นหน่อยๆนะครับ ก็หลังจากทาก็ให้น้องเขาเม้มปากแล้วก็เพิ่มด้วยกลอสนะครับ ไปอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นถ้ายังรู้สึกผิวเนี่ยยังไม่ค่อยดีไม่ค่อยโกลว์หรือว่าฉ่ำน้ำก็สามารถที่จะปัดไฮไลท์เพิ่มได้นะครับ ก็แนะนำเป็นไฮไลท์สีขาวหรือว่าสีแชมเปญ ให้เข้ากับ เจ้าตัวใบหน้าของน้องนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่มสีสันเข้าไปมาก ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็น setting spray หรือว่าสเปรย์น้ำแร่ต่างๆนะครับ ก็ฉีดในขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นฝุ่นเนี่ยก็อยู่ติดกับหน้านะครับ เป็นการบำรุงหน้าด้วยแล้วก็ทำให้รู้สึก สบายผิวหน้าด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ Finish Look ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปชมแฟชั่นเซ็ตกันเลยนะครับ ก็วันนี้ป้าหมอนะครับ ก็ได้คุยกับน้องซาร่าเนาะซึ่งเป็น Resident f a m e d ปี 1นะครับ จาก เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนาะก็น้องเขาอยากได้ธีมที่เป็นลักษณะของเจ้าหญิงนะครับ แล้วเราก็พอดีมีเสื้อผ้าที่เป็นผ้าฝ้ายพิมพ์ลายไทยเนาะก็เอามา adapt นะครับ ประยุกต์นะครับ ใส่กับพวกเครื่องเพชรแล้วก็เครื่องประดับนะครับ แล้วก็มีหมวกที่ดูเป็นราชนิกูล เป็น เจ้าหญิงนะครับ แล้วก็ พันด้วยผ้าสีทอง ซึ่งผูกเป็นโบเนี่ยความหมายก็คือเหมือนเป็นของขวัญนะครับ เพราะช่วงนี้ก็ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ถ่ายที่สะพานข้ามเกาะลำพูนะครับ ก็จะมีไฟประดับตกแต่งอย่างสวยงามนะครับ แล้วก็ใส่กระโปรงในลักษณะของสุ่มที่บานๆนะครับ ก็อยู่ในยุคประมาณ 1940 อะไรแบบนี้นะครับ ก็คล้ายๆของ แนวคริสเตียนดิออร์นะครับ ในลุคของ silhouette ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น อะไรที่ค่อนข้างจะถูกใจป้าหมอ แล้วก็น้องซาร่าก็ดูมีความสุขนะครับที่ได้ออกมา ถ่ายนะครับ ก็ ไม่ว่าเราจะ มีรูปร่างลักษณะหน้าตาแบบไหนนะครับ ก็สามารถที่จะแต่งตัวออกมาให้ดูดีได้ แล้วก็เสริมความมั่นใจด้วยการแต่งหน้านะครับ ก็ขอบคุณทีมงานนะครับ ก็มีพี่ก้อนะครับ มีองุ่น มีน้องข้าวโอ๊ตนะครับ ที่ช่วยในการเซตฉากแล้วก็ถ่ายทำในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อยากจะดูอีกนะครับ หรือใครอยากจะให้น้องซาร่ามาออกอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับที่ใต้คลิปข้างล่าง แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าหมอ Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย